วันนี้วันเกิดไอออสตินเต
ใช่ครับ
Happy Birthday เด้อค่ะ มีความสุขเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อายุยี่สิบปีแล้ว
อืม
มาทุกคนอยากเห็น พี เคออสตินกับนาน่านะครับออสตินมา
นี่นะครับพีเคแล้วครับผม
พี เค แล้วทุกคนเนาะ นาน่าสบายดีไหมครับวันนี้
สบายดีค่ะ ไปสอนกุ้งมาอืม
ถึงทัวร์ลงนิดหน่อย ทัวร์ลงนิดหน่อย
เออถึงเขาเรื่องนิดนึง
First time talking to นาน่าใช่ครับทุกคนนี่เป็น first time ออสติน battle กับนาน่านะครับ
อยากจะป่าทัวร์ลงเด้อ
จอยๆนะลูกพี่
ใจจอย
แต่ละคนคือส่งแคปคอมเมนต์ที่เขาว่าข่อยให้ข่อยนะไม่ให้ข่อยเบิ่งว่าข่อยบ่มีการศึกษาแน่นะคะลูกพี่เป็นหยังคือข่อยบ่มีการศึกษาแต่ว่าข่อยมีหัวใจข่อยมีความรู้สึกข่อยเป็นลูกมีพ่อมีแม่เราเราคิดแต่ว่าแบบฟังนั่นเขาจะเสียหายที่แบบเออมามาจิ้นมาหยังกับแนมสิเราแล้วแนมล่ะทุกคน แล้วความรู้สึกแนมล่ะ
ว่าไปยัง
ข่อยให้ทุกอย่างเต็มที่ แต่ข่อยก็มีหัวใจ มาดูถูกข่อย ผู้หญิงว่าด้อยค่ากันเอง
แล้วบางคนแบบ เป็นเป็นรุ่นแม่เขาอ่ะที่แบบมาแบบ
ข่อยก็แค่แบบ
มาเว้าจั่งซี้ให้แบบ
ข่อยแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอะลูกพี่ เด็กผู้หญิงคนเดียวแล้วทำไมต้องแบบ คนหนึ่งที่เป็นอย่างคือต้องแบบมาถือจังซี่มาดูถูกข่อย มาดูถูกเนี่ย ข่อยข่อยเป็นคนมีความรู้สึกข่อยก็มีเป็นลูกมีพ่อมีแม่คือกัน ทั้งที่ก็เป็นผู้หญิงคือกันควรจะแบบ ควรจะแบบปกป้องกัน แต่แบบมาด้อยค่ากันเอง
พี่น้องอย่าไปหาแท็กผู้นั้นผู้นี้มาได้เว้าอีหลี มัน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 บ่แม่นนะคะทุกคน
แล้วแบบ ก็ไม่มีใครมาปกป้องข่อย ไม่มีใครมาปกป้อง มีแต่เอื้อยข่อยอายข่อย
อืม
ข่อยก็เลยขอร้องพี่ๆนะคะว่า เซาพิมพ์ชื่อข่อยในไลน์ของอ้ายเพิ่นนะคะพี่น้อง ขอขอให้พี่ๆทุกคนนะคะยุติด้วยกันพิมพ์ชื่อในไลน์ของข่อย ในไลน์ของอ้ายเพิ่น นะคะลูกพี่ข่อยขอร้องว่าอย่าไปเม่นชื่อข่อยในไลน์อ้ายเพิ่นนะคะ ข่อยมันก็ได้สำนีแล้วลูกพี่ข่อยขอโทษ
เหมือนเหมือนออสตินบอกนะครับออสตินไม่อยาก พี เค นาน่าอีกแล้วเนาะทุกคนเพราะออสตินไม่อยากทำให้เขาเหมือนไม่อยากทำให้คน มาว่าเขาอะไรอย่างงี้ไม่อยากทำให้เขาเสียใจเนาะเออออสตินดีใจตลอดนะครับทุกคนไม่มีใครที่ทำให้ออสตินไม่ดีใจไม่ได้หรอกเนาะ ใครพูดอะไรไม่ดีกับออสตินออสตินก็ไม่สนใจเนาะไปสนใจทำไม ถึงออสตินดีใจตลอดนะครับใครว่าอะไรกับออสตินออสตินก็ ไม่ดูนะครับไม่ไม่สนใจออสตินจะดีใจตลอดเลยเด้อ เนาะ
เขาว่าคำแนมกับออสตินค่ะ เขาว่าอะไร เขาว่าวิอย่างกัน เขาว่าคำแนมเกาะออสตินค่ะ สงสารคำแนมมาก เกาะอีหยัง เอ้ยเนาะ คำแนมเขาก็มีชื่อเสียงของเขาอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว มีคนไปด่าเราเนี่ยไม่มีการศึกษาไม่เหมาะกับออสติน ปกติน่ะล่ะบ่สมเขานะ เออลูกแม่งบีแล้วค่ะไม่สมเขา ทุกคนอย่าทำให้มันเป็นเรื่องดราม่านักเลยทุกคน จะมาดราม่าดราหมอยทำไมนักหนา จักกี่ยังจักสิเฮ็ดจังได อยากให้ อยากให้เขา พี เค แม่ก็อนุญาตให้เขา พี เค ให้เขา battle กันพอเขาไป battle กัน
กลับไปว่า
เสร็จแล้วก็ไปทั่วไปล่องเขาอีก สู่พักกันเป็นบ้าอีหลีเนาะ เบิ่งก็ไปซื่อๆได้เป็นหยัง บางคนก็ไปจับให้จิ้นเขาว่าสั้นตีไม่ต้องให้เขาจิ้นหรอกค่ะถ้าเขาจะชอบกันจริงๆนะ ปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติ เนาะ เออปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติไปค่ะ แต่นางบีกล้าพูดนะคะ ว่าตอนนี้น่ะ ลูกของนางบี บ่ทันได้บอกอีหยังเลยนะยังไม่พูดว่า มักเขาจังสันเองก็คือจังลูกบอกนั่นแหละว่า เขาสิไปฮักได้จังใดเขายังบ่พอกันสิไปด่าเขาเฮ็ดหยัง เขาบ่ได้อีหยังกันเลยทุกคนทางนู้นก็ไม่ได้คิดนางบีก็คิดว่าทางนู้นเขาก็อาจจะไม่ได้คิดอะไรกับออสตินออสตินก็ไม่ได้คิดอะไรกับเขานะคะ แต่แค่คนอยากเออเขาอยากเขาอยากเออก็แค่เขาอยากอาจจะมี
ก็แค่เป็นเพื่อนกันในโซเชียล
เอฟ ซี อยากจะให้ไป battle นะคะออสตินเขาก็บอกอยู่ค่ะว่าถ้าเกิดว่าเขามีโอกาสเขาก็จะ battle เพราะว่าออสติน เขาก็เป็นสไตล์ของเขาจังซี่แหมทุกคนนะคะ ไปจับให้เขาจิ้นบ่ได้ดังใจกับพากันด่าเขา ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ออสตินสิมีหมู่ได้อยู่บ่ นางบีเข้าใจว่า เอฟ ซี น่ะรักน้องนะคะทุกคนนางบีต้องกราบขอบพระคุณด้วยซ้ำไป แต่การที่เรารักแล้วเราไปลามปามด่าถึงคนอื่นนางบีมองว่ามันไม่เหมาะสม การที่บอกว่ารัก รักออสติน ปกป้องออสติน แต่ไปด่าคนอื่นอย่างนี้นางบีมองว่ามันไม่เหมาะสมนะคะ